ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครองนะคะ สาระความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและเรื่องราวคดีปกครองที่น่าสนใจที่นำเสนอกันทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งทางวิทยุรัฐสภาแห่งนี้กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ และเช่นเคยค่ะ ช่วงแรกของรายการจะมีสารคดีสั้นไปรับฟังกันก่อนเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนมีเหตุทะเลาะวิวาทผิดพลาดถึงไล่ออก คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายกล้า ซึ่งเป็นนักศึกษาที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง มีเหตุมาจากการทะเลาะวิวาทภายในมหาวิทยาลัย ระหว่างนักศึกษาต่างสาขาวิชา โดยอธิการบดีได้มีคำสั่งลงโทษนายกล้าให้พ้นจากสภาพการเป็นนักศึกษาโดยให้ลาออก หากไม่ปฏิบัติตามจะออกคำสั่งไล่ออก นายกล้าไม่ลาออก อธิการบดีจึงมีคำสั่งไล่ออกจากการเป็นนักศึกษา นายกล้าอุทธรณ์คำสั่งลงโทษดังกล่าว แต่ถูกยกอุทธรณ์ นายกล้าจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งลงโทษ และคำสั่งวินิจฉัยอุทธรณ์ ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่า การที่ผู้ฟ้องคดีที่เคยเป็นคู่กรณีก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักศึกษาต่างสาขามาก่อน และอยู่ในเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท มีน้ำหนักให้เชื่อได้ว่า ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการก่อการทะเลาะวิวาท การที่อ้างว่าตนเองเป็นเพียงผู้เข้าไปเจรจากับอีกฝ่าย เพื่อยุติข้อขัดแย้ง และพยายามห้ามปรามทั้งสองฝ่าย จึงไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้และแม้ผู้ฟ้องคดีจะไม่ได้พกพาอาวุธ แต่เมื่อพฤติกรรมมีลักษณะเป็นการก่อการทะเลาะวิวาท และทำร้ายร่างกายผู้อื่น ซึ่งเป็นการประพฤติตนไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แก่สภาพของการเป็นนักศึกษา และมีผลต่อความเสียหายแก่ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยอย่างชัดแจ้ง การกระทำของผู้ฟ้องคดีจึงเป็นการกระทำผิดวินัยนักศึกษาอย่างร้ายแรง เมื่อไม่ปรากฏว่าการดำเนินการทางวินัยมีลักษณะเป็นการกลั่นแกล้งผู้ฟ้องคดี การที่ผู้ถูกฟ้องคดีเห็นว่าผู้ฟ้องคดีกระทำผิดวินัยนักศึกษาอย่างร้ายแรง และไม่สามารถกลับตัวประพฤติตนเป็นนักศึกษาที่ดีที่เคารพกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย และเชื่อฟังคำสั่งครูอาจารย์ได้อีก จึงมิใช่การใช้ดุลพินิจวินิจฉัยที่ไม่สมเหตุสมผล ดังนั้น การที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีคำสั่งลงโทษให้ผู้ฟ้องคดีพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาโดยให้ลาออก หากไม่ปฏิบัติตาม มหาวิทยาลัยจะออกคำสั่งไล่ออก จึงเป็นการออกคำสั่งที่เหมาะสมกับความผิด และเป็นธรรมแก่ผู้ฟ้องคดีแล้ว และโดยที่คำสั่งวินิจฉัยยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี อาศัยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอย่างเดียวกัน คำสั่งดังกล่าวจึงชอบด้วยกฎหมาย พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
และคุณผู้ฟังยังอยู่กับรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครองกับฝน ณัฐประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ สำหรับคดีปกครองที่เราจะหยิบยกมาคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวความสูญเสียของผู้ปกครองรายหนึ่งนะคะ ที่เขาพาลูกชายไป ใช้บริการสระว่ายน้ำของเทศบาล แต่ว่า เสียชีวิตในตอนช่วงของการใช้สระว่ายน้ำจมลงไปใต้สระนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สูญเสียที่ เชื่อว่าไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือต้นเหตุของความสูญเสียเนี่ย พอไปเจอเนี่ยเกิดจากความประมาทของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสระว่ายน้ำนะคะ แล้วถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะเรียกร้องอะไรได้มั่งไหม เรียกร้องความยุติธรรม เรียกร้องค่าชดเชยได้หรือเปล่า ชีวิตหนึ่งชีวิตกับการสูญเสียตรงนี้ทำยังไงได้บ้าง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันกับคุณทัตรสกุศลมโนวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองอยู่กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ สำหรับเรื่องราวของการสูญเสียของคดีวันนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะ
ในส่วนนี้ค่ะต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะว่าประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ในส่วนนี้เองนะคะ ก็เลยจะขออธิบายเกี่ยวกับ คำอธิบายคำนะคะว่าการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะหมายความว่ายังไงนะคะ ในส่วนนี้ค่ะการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะคำนี้นะคะหมายความว่านะคะเป็นการบริการนะคะหรือกิจกรรมกิจกรรมนะคะที่หน่วยงานส่วนท้องถิ่นจัดทำขึ้นนะคะเพื่อประโยชน์สาธารณะนะคะหรือเพื่อตอบสนองความต้องการของส่วนรวมในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ โดยเป็นกิจการที่อยู่ในการในความอำนวยการนะคะหรืออยู่ในความควบคุมของฝ่ายปกครองนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต นะคะที่ดีให้แก่ประชาชนนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ เป็นการจัดทำบริการสาสาธารณะนะคะในในประเด็นของการจัดให้มีและและบำรุงสถานที่สำหรับการกีฬาและพละศึกษานะคะ อันอันถือเป็นการจัดทำบริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาลนะคะแต่ปรากฏว่าไม่สามารถให้บริการสาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะและเป็นไปตามหลักการของการจัดทำบริการสาธารณะนะคะจนทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของคดีนี้นะคะ มีข้อเท็จจริงว่านะคะในเช้าของวันเกิดเหตุนะคะ ขออนุญาตขอเอ่ยนามสมมุตินะคะว่าเป็นนายชัยนะคะ นายชัยเนี่ยค่ะได้พาลูกชายนะคะไปใช้บริการสระว่ายน้ำของเทศบาลนะคะ โดยได้เสียค่าบริการใช้สระว่ายน้ำตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ แต่ปรากฏว่าในขณะที่ในขณะที่มีผู้ใช้บริการสระว่ายน้ำนะคะ สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเนี่ยค่ะ ในเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ เอ่อมีผู้ที่มาว่ายน้ำนะคะ ได้มีการร้องตะโกนนะคะ ว่ามีเด็กจมน้ำค่ะ ตรงนี้ค่ะนายพงษ์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลสระว่ายน้ำที่อยู่บริเวณบันไดทางขึ้นสระว่ายน้ำนะคะ ก็ได้กระโจนลงไปในสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็อุ้มลูกของนายชัยขึ้นมาจากสระว่ายน้ำแล้วก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ แต่ปรากฏว่าในการปฐมพยาบาลนะคะ ไม่ได้มีการนำเครื่องช่วยชีวิตมาใช้ด้วยนะคะ แล้วก็และในระหว่างที่มีการพยายามช่วยชีวิตนะคะ ของลูกชายนายชัยเนี่ย เจ้าหน้าที่สระว่ายน้ำคนอื่นนะคะ ก็ได้มีการโทรเรียกนะคะ หน่วยหน่วยกู้ภัยอื่นมาช่วยด้วยนะคะ ซึ่งปรากฏว่าหน่วยกู้ภัยนะคะ มาถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็ได้เข้าไปช่วยชีวิตแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าก็ได้แจ้งนะคะ ว่าลูกชายนายชัยเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ แล้วโดยโดยที่แพทย์นะคะ ได้มีการชันสูตรพลิกศพศพนะคะ แล้วก็มีการระบุความเห็นนะคะ ว่านายชัยลูกลูกชายนายชัยเนี่ยค่ะ เสียชีวิตจากการจมน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่บอกบอกว่าการที่เทศบาลจัดให้มีสระว่ายน้ำเป็นส่วนหนึ่งของการทำบริการสาธารณะ และถ้าเป็นบริการสาธารณะแล้วเทศบาลต้องมีหน้าที่อย่างไรบ้างคะ
ในส่วนนี้เองนะคะ ตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะ ตามมาตรา ห้าสิบสาม อนุมาตรา หนึ่ง นะคะ ประกอบกับมาตรา ห้าสิบ วรรคหนึ่ง อนุมาตรา เจ็ด นะคะ แล้วก็และมาตรา ห้าสิบสี่ อนุมาตรา เก้า นะคะ ตามพรบฉบับนี้ค่ะ กำหนดให้เทศบาลนะคะ มีหน้าที่ในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการสระว่ายน้ำของเทศบาลนะคะ โดยกำหนดให้ต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ และประสบการณ์เฉพาะด้านนะคะ สำหรับการดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้บริการสระว่ายน้ำนะคะ พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือนะคะ รวมถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ได้รับอันตรายจากการใช้บริการให้ให้ได้ทันท่วงทีด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วกรณีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้เนาะ อย่างงี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ในเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ยังไงก็ดีค่ะ ก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงที่ปรากฏต่อศาลด้วยค่ะ ว่าเหตุแห่งความสูญเสียนะคะ เอ่อ ครั้งนี้นะคะ เกิดจากตัวเจ้าหน้าที่นะคะ หรือความบกพร่องของการบำรุงรักษาสระว่ายน้ำด้วยหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ แล้วข้อเท็จจริงจริงๆอะเป็นยังไงคะ แล้วก็เทศบาลเขามีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
อันในส่วนนี้ค่ะทางเทศบาลนะคะได้มีข้อโต้แย้งว่านะคะทางเทศบาลเนี่ยได้มีการวางมาตรฐานการป้องกันและรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้สระว่ายน้ำของเทศบาลนะคะโดยจัดให้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะซึ่งมีประสบการณ์ในการว่ายน้ำนะคะรวมถึงมีทักษะในการปฐมพยาบาลนะคะก็คือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาบริเวณสระว่ายน้ำอยู่ตลอดนะคะแล้วก็มีการจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับช่วยชีวิตนะคะอยู่ภายใต้อาคารสระว่ายน้ำนะคะ รวมไปถึงนะคะ ตัวเทศบาลนะคะได้ทำระเบียบเทศบาลนะคะว่าด้วยการใช้สระว่ายน้ำนะคะเพื่อกำหนดมาตรฐานและควบคุมการใช้สระว่ายน้ำให้มีมาตรฐานนะคะรวมไปถึงเพื่อเป็นการกำหนดแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้มี ผู้มาใช้บริการสระว่ายน้ำนะคะโดยตามประกาศของเทศบาลนะคะก็ได้มีการแจ้งข้อกำหนดนะคะในการใช้สระว่ายน้ำให้แก่ผู้ใช้บริการทราบนะคะว่าต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็รวมไปถึงให้ผู้ใช้บริการนะคะหมั่นตรวจสุขภาพอยู่เสมอนะคะรวมไปถึงนะคะให้ทางผู้ปกครองนะคะดูแลรับผิดชอบบุตรหลานในการลงสระว่ายน้ำอย่างเข้มงวดนะคะในกรณีนี้ค่ะหากเกิด เหตุสุดวิสัยในการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยเทศบาลจะไม่รับผิดชอบในทุกกรณีค่ะ
ค่ะ
แต่ในส่วนของข้อเท็จจริงในในคดีนี้นะคะในวันเกิดเหตุนะคะรับฟังได้ว่านะคะนายพงษ์นะคะซึ่งเป็นพนักงานจ้างทั่วไปของเทศบาลเนี่ย ได้เดินดูบริเวณสระว่ายน้ำจนถึงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็ได้มีผู้ปกครองของเด็กนะคะที่มาว่ายน้ำเนี่ยได้มีการร้องตะโกนนะคะว่ามีเด็กจมน้ำนะคะในขณะนั้นเองเนี่ย ตัวนายพงษ์นะคะอยู่บริเวณ บันไดทางขึ้นสระว่ายน้ำเนี่ยก็ได้รีบกระโจนลงไปในสระนะคะแล้วก็อุ้มเด็กออกมาจากสระนะคะซึ่งบริเวณที่จะมีการจมน้ำเนี่ยจะมีความลึกของสระอยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ นายพงษ์เนี่ยหลังจากที่อุ้มมาแล้วนะคะก็ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะโดยมีการปั๊มหัวใจนะคะ แบกเด็กขึ้นบ่านะคะแล้วก็มีการเขย่าตัวเด็กนะคะเพื่อเอาน้ำออกจากปอดนะคะทั้งนี้โดยที่มีนายฉายนะคะ ซึ่งเป็นพนักงานจ้างทั่วไปของเทศบาลอีกคนหนึ่งนะคะเป็นคนที่ช่วยโทรแจ้งศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลนะคะเพื่อให้หน่วยกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุนะคะซึ่งในเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบ เนี่ยหน่วยกู้ภัยก็ได้มีการแจ้งนะคะว่าเด็กนะคะลูกชายของนายชัยเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ ซึ่งจากข้อเท็จจริงดังกล่าวนะคะจะเห็นได้ว่านะคะนายพงษ์และนายฉนายฉายนะคะซึ่งเป็นพนักงานดูแลสระว่ายน้ำนะคะ ของเทศบาลไม่ได้ละเลยต่อหน้าที่นะคะ ประกอบกับเด็กชายบุญซึ่งเป็นลูกของนายชัยเนี่ยมีอายุเพียงสิบสองปีนะคะซึ่ง เวลามาว่ายน้ำเนี่ยน่าจะมีผู้ปกครองมาดูแลนะคะแต่ปรากฏข้อเท็จจริงเนี่ยไม่มีผู้ปกครองมาดูแลนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่านะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่มีผู้มีผู้มาพบนะคะ ว่าเด็กชายบุญจมน้ำนะคะ จนถึงเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบนะคะ ที่หน่วยกู้ภัยแจ้งว่าเด็กชายบุญเสียชีวิตเนี่ย ระยะเวลาตรงเนี้ยมีเวลาเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ซึ่งจากข้อข้อมูลจากแพทย์ชันสูตรพลิกศพนะคะ มีการระบุว่าเสียชีวิตนะคะ เนื่องจากเหตุการณ์จมน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ในจุดนี้เองเนี่ย แสดงแสดงให้เห็นนะคะ ว่าเด็กชายบุญเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เวลา สิบโมงห้าสิบนะคะ ซึ่งเป็นเวลาก่อนที่จะมีผู้บอกว่าจมน้ำเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ ดังนั้นนะคะ หากเด็กชายบุญได้เสียชีวิตก่อนที่จะขึ้นมาปฐมพยาบาลนะคะ ถึงแม้จะได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากผู้มีทักษะและประสบการณ์อย่างถูกต้องนะคะ หรือว่าเป็นแพทย์ ช่วยชีวิตนะคะ เด็กชายบุญก็ไม่อาจรอดชีวิตได้นะคะ เทศบาลก็เลยมองว่าตรงเนี้ย เทศบาลนะคะไม่ได้ละเลยเลยนะคะหรืองดเว้นในการป้องกันและและรักษาความปลอดภัยนะคะ ให้แก่ผู้ใช้บริการสระว่ายน้ำนะคะ รวมไปถึงเทศบาลก็ไม่ได้ประมาทเลินเล่อนะคะ แต่ได้ใช้ความระมัดระวังเพียงพอแก่กรณีแล้วนะคะ กรณีดังกล่าวเนี่ยเทศบาลก็ยังยืนยันนะคะ ว่าเทศบาลเนี่ยไม่ได้กระทำละเมิดต่อนายชัยผู้ฟ้องคดีนะคะ เทศบาลจึงไม่ไม่มีไม่จำเป็นต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ ก็ฟังข้ออ้างของเทศบาลแล้วก็ดูสมเหตุสมผลนะคะ และในส่วนของศาลปกครองสูงสุดล่ะคะ พอพิจารณาข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ย ไม่ ไม่ทราบว่ามีคำวินิจฉัยยังไงบ้างคะ
คดีนี้ค่ะศาลปกครองสูงสุดนะคะ พิจารณาแล้วก็มีคำพิพากษาว่านะคะ เมื่อ ขณะเกิดเหตุเนี่ยมีเด็กใช้บริการจำนวนมากนะคะ ตัวเทศบาลในฐานะผู้ผู้ถูกฟ้องคดีนะคะย่อมต้องคาดหมายได้ว่าอาจจะเกิดเหตุเด็กจมน้ำได้ง่ายนะคะ เทศบาลจึงต้องมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ ให้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในบริเวณที่สามารถที่จะสอดส่องผู้ใช้บริเวณได้อย่างทั่วถึงนะคะ แต่อย่างกรณีนี้ นายพงษ์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาว่ายน้ำอยู่บริเวณบันไดทางขึ้นสระว่ายน้ำนะคะจึงไม่สามารถที่จะมองเห็นเหตุการณ์ได้ทั้งหมดนะคะ เป็นเหตุให้เด็กชายปุณลูกของนายชัยเนี่ยจมน้ำนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ซึ่งศาลมองว่านะคะถึงแม้ว่าจะมีระเบียบนะคะเทศบาลจะมีระเบียบการใช้สระว่ายน้ำนะคะเพื่อควบคุมมาตรมาตรการควบคุมการใช้สระว่ายน้ำให้มีมาตรฐานเป็นแนวทางนะคะกำหนดแนวทางให้แก่เจ้าหน้าที่และผู้ใช้บริการนะคะแล้วก็แต่ว่าในส่วนของระเบียบและคำสั่งดังกล่าวนะคะไม่มีการกำหนดตัวรายละเอียดนะคะขั้นตอนนะคะแล้วก็วิธีการอย่างชัดแจ้งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับผู้ที่มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยสระว่ายน้ำนะคะว่าต้องคอยระวังเหตุอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อให้เข้าช่วยเหลือผู้ ใช้บริการได้อย่างทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เองค่ะ ข้อเท็จจริงก็ยังรับฟังได้นะคะว่าการที่เทศบาลได้มอบหมายให้นายพงษ์นะคะทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งสระ เล็กนะคะแล้วก็สระใหญ่ในในเวลา ในเวลาเดียวกันนะคะทั้งที่มีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะคะ และหากว่านายพงษ์มีความจำเป็นนะคะไม่อาจปฏิบัติหน้าที่บริเวณริมสระว่ายน้ำได้กรณีนี้ก็ไม่มีผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่แทนได้ทันทีนะคะพฤติการดังกล่าวนะคะศาลก็เลยเห็นว่านะคะมาตรฐานป้องกันและรักษาความปลอดภัยแก่ผู้ให้บริการสระว่ายน้ำของเทศบาลนะคะยังไม่ได้มาตรฐานเพียงพอนะคะแล้วก็ในเคสนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะคะก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่อค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อลูกชายของนายชัยเสียชีวิตจากการจมน้ำนะคะ อันเกิดจากการใช้บริการสระว่ายน้ำนะคะกรณีดังกล่าวจึงถือเป็นการกระทำละเมิดต่อนายชัยนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองศูนย์ นะคะ ในเคสนี้ค่ะศาลก็เลย วินิจฉัยว่าเทศบาลจึงมีหน้าที่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่นายชัยผู้ฟ้องคดีค่ะ
ค่ะ คดีนี้ก็เป็นตัวอย่างคดีที่ฟังแล้วเรารู้สึกสะเทือนใจนะคะ แม้ว่านายชัยจะชนะคดีแล้วก็ได้รับค่าสินไหมทดแทน แต่มันเทียบไม่ได้อะค่ะ กับการที่สูญเสียลูกชายไปหนึ่งคนเนี่ยนะคะ การที่เทศบาลต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับนายชัยอย่างนี้เนี่ยนะคะ เอ่อ ต้องบอกเลยว่าสามารถที่จะไปไล่เบี้ยค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสระว่ายน้ำได้หรือไม่คะ เพราะว่าเทศบาลเป็นคนจ้างนายพงษ์ให้มาทำหน้าที่ตรงนี้ยังไงคะ
อ่าค่ะในเคสของการไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่อะค่ะก็จะมีกฎหมายที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะก็คือตัวพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะซึ่งตามพระราชบัญญัตินี้นะคะมีหลักการสำคัญอยู่สองประการนะคะ ในส่วนของประการแรกนะคะก็จะเป็นการกำหนดความรับผิดของเจ้าหน้าที่หรือความรับผิดของหน่วยงานที่มีต่อเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็หลักการสำคัญที่สองนะคะก็คือการกำหนดความรับผิดของเจ้าหน้าที่ที่มีต่อหน่วยงานของรัฐที่เสียหายนะคะ ในส่วนนี้ขอ อธิบายในส่วนแรกก่อนนะคะ สำหรับหลักการแรกนะคะก็จะเป็นหลักการการกำหนดความรับผิดของเจ้าหน้าที่หรือเจ้าหรือความรับผิดของหน่วยงานที่มีต่อผู้เสียหายนะคะ กฎหมายฉบับนี้นะคะได้กำหนดให้เกิดความรับผิดขึ้นนะคะเมื่อได้มีการกระทำละเมิดต่อผู้ต่อผู้เสียหายโดยเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะคะ โดยผลของการละเมิดดังกล่าวนะคะเป็นผลให้เจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดนะคะกับหน่วยงานของรัฐนะคะมีความรับผิดในมูลละเมิดดังกล่าวนะคะแล้วก็กฎหมายยังกำหนดเงื่อนไขการใช้สิทธิในการฟ้องคดีเพื่อเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะคะก็คือว่ากำหนดให้ทางผู้เสียหายฟ้องคดีได้นะคะเฉพาะหน่วยงานของรัฐเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะฟ้องตัวเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดได้นะคะ ในกรณีนี้จะเป็นไปตามมาตราห้านะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นคดีฟ้องละเมิดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือฟ้องเจ้าหน้าที่ฟ้องเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดไม่ได้นะคะ แต่ว่าหากว่าหน่วยงานของรัฐที่ร่วมรับผิดนะคะ อาจจะใช้สิทธิ์ในให้ศาลที่พิจารณาคดีนะคะ เรียกเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดมาเป็นคู่ความได้ค่ะ เป็นการใช้สิทธิ์ตามมาตราเจ็ดวรรคหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าในการกระทำละเมิดดังกล่าวนะคะ หากเป็นการละเมิดโดยที่ไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ ในกรณีนี้นะคะ ผู้ที่ต้องรับผิดในมูลละเมิดนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้เป็นไปตามมาตราหกนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ หน่วยงานของรัฐจะไม่ได้ร่วมรับผิดด้วยนะคะ แล้วก็แล้วก็หลักกฎหมายนะคะ ในการพิจารณาว่าการกระทำนั้นนะคะ เป็นการละเมิดหรือไม่นะคะ ในส่วนนี้เองนะคะ จะเป็นการวินิจฉัยนะคะ ตามหลักกฎหมายนะคะ ซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ และในส่วนนี้คำนิยามนะคะว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยหน่วยงานของรัฐตามพรบนี้ค่ะ จะหมายถึงนะคะ เฉพาะนะคะ กระทรวง ทบวง กรมนะคะ หน่วยงานราชการที่มีชื่ออย่างอื่นนะคะ ที่มีฐานะเป็นกรมนะคะ รวมไปถึงราชการส่วนภูมิภาคนะคะ ราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งตามกฎหมายนะคะ และหน่วยงานที่มีพระราชพระราชกฤษฎีกานะคะกำหนดให้เป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ อันนี้จะเป็นไปตามนิยามมาตราสี่นะคะ ซึ่งในกรณีนี้ค่ะในกรณีที่เกิดกรณีการกระทำละเมิดนะคะ อันจะอันเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ย ผู้เสียหายสามารถที่จะดำเนินการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะคะ เพื่อความเสียหายได้สองวิธีนะคะ วิธีการแรกนะคะ ผู้เสียหายก็มีสิทธิ์นะคะ ในการฟ้องคดีต่อศาลนะคะ เหมือนอย่างที่กล่าวไปนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช้สิทธิ์ตามวิธีการแรกเนี่ย ก็มีวิธีการที่สองค่ะ ก็คือสามารถที่จะเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐนะคะ ชดใช้ค่าสินไหมนะคะ แทนการฟ้องคดีได้นะคะ โดยที่เป็นการยื่นคำร้องเป็นหนังสือต่อหน่วยงานของรัฐนะคะ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาคำขอให้เสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนดังเช่นคดีที่ท่านนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะ ก็เป็นการใช้สิทธิ์เรียกร้องทางศาล
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ สำหรับในส่วนของการไล่เบี้ยค่ะ กฎหมายก็ยังกำหนดเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยนะคะ ก็จะเป็นการใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยระหว่างเจ้าหน้าที่กับหน่วยงานของรัฐนะคะ อธิบายง่ายๆอย่างนี้นะคะว่าการกำหนดความรับผิดของเจ้าหน้าที่ที่มีต่อหน่วยงานของรัฐที่เสียหายนะคะ กฎหมายกำหนดเงื่อนไขไว้อีกประการหนึ่งนะคะว่าต้องเป็นการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ต่อหน่วยงานของรัฐนะคะ ซึ่งกฎหมายว่าด้วยความรับผิด ทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ ได้กำหนดผลไว้สองประการนะคะ ในส่วนของประการแรกนะคะ จะเป็นกรณีที่เป็นการกระทำละเมิดเกิดจากการปฏิบัติในหน้าที่นะคะ ในส่วนแรกนะคะ หากเกิดกรณีที่เจ้าหน้าที่นะคะ ปฏิบัติราชการโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานหน่วยงานของรัฐเนี่ยค่ะ กรณีเช่นนี้ค่ะ เป็นผลนะคะ ให้ตัวเจ้าหน้าที่ผู้นั้นเนี่ย ต้องรับผิดต่อหน่วยงานของรัฐนะคะ อันนี้จะเป็นไปตามมาตราแปดนะคะ กับประกอบมาตราสิบนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เองนะคะ หน่วยงานของรัฐจะมีอำนาจในการมีคำสั่งนะคะ เรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะ ซึ่งสามารถเรียกได้เต็มจำนวนหรือบางส่วนก็ได้ค่ะ โดยคำนึงถึงส่วนความรับผิดชอบของหน่วยงานนะคะ ซึ่งเป็นการเรียกร้องโดยไม่ต้องฟ้องคดีต่อศาลนะคะ ทั้งนี้เป็นไปตามมาตราสิบสองนะคะ แล้วก็ในส่วนของกรณีที่สองนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นการกระทำละเมิดนะคะ อันไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติหน้าในหน้าที่นะคะ หากเกิดกรณีเจ้าหน้าที่นะคะ กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่นะคะ เป็นเหตุให้หน่วยงานของรัฐได้รับความเสียหายเนี่ย ถือกรณีนี้ค่ะจะถือว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้นกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐนะคะ ต้องรับผิดค่าสินค่าเสียหายแก่หน่วยงานของรัฐโดยตรงนะคะ อันส่วนนี้เป็นไปตามมาตราสิบวรรคหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้ ดังนั้นนะคะ ในการใช้สิทธิเบี้ยในคดีนี้ค่ะ เทศบาลจะต้องมาพิจารณานะคะ ถึงพฤติกรรมของนายพงษ์นะคะ ว่าการที่นายพงษ์เนี่ย ไม่ได้มาอยู่บริเวณสระว่ายน้ำนะคะ แต่ไปอยู่บริเวณบันไดทางขึ้นสระว่ายน้ำเนี่ย มีสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ และการที่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นเหตุที่ทำให้การช่วยเหลือเด็กชายบุญนะคะ ไม่กระทำไม่ได้ทันท่วงทีหรือไม่นะคะ หรือว่าถือได้หรือไม่นะคะ ว่าเป็นพฤติการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ ถ้าวินิจฉัยได้ว่าหน่วยงานมองได้ว่าตรงนี้เป็นพฤติการที่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ ตัวเทศบาลเองก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยนะคะ นายพงษ์ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนคืนแก่เทศบาลได้ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ทุกๆคนค่ะ นำคดีนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียซ้ำๆในลักษณะเช่นนี้อีกนะคะ
อ่าใช่ค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ คดีนี้น่าจะถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับหน่วยงานของรัฐนะคะ ที่มีหน้าที่ในการให้บริการกับประชาชนนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของบริการที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้บริการทั้งในด้านชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ในส่วนนี้ตัวหน่วยงานของรัฐเนี่ยควรจะต้องจัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะ ที่มีมาตรฐานและก็เพียงพอต่อการป้องกันเหตุนะคะ ที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ และหากเกิดความเสียหายนะคะ ที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะ หรือการหรือจากการละเลยนะคะ ต้องทำให้ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะ ในส่วนนี้เองนะคะ ก็ถือเป็นอุทาหรณ์ที่ดีของตัวประชาชนผู้ใช้บริการเองเช่นกันนะคะ ที่จะต้องมีความระมัดระวังแล้วก็สอดส่องบุตรหลานของตัวเองด้วยอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานำมาฝากกันกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะสามารถติดตามรับฟัง สามสิบ คดี เอ้ย สามสิบ นาทีคดีปกครองได้เป็นประจำค่ะวันอังคาร ช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งนะคะ ทางวิทยุรัฐสภา แล้วก็ Facebook YouTube ของสำนักงานศาลปกครอง รวมไปถึงการฟังออนไลน์ที่ ที พี channels ดอท โอ อาร์ จี และแอปพลิเคชันของวิทยุรัฐสภา ที พี Channels นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ คุณทัตรสและโฟนนันประพัฒน์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป